สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำเข็มกลัดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องทำเข็มกลัด มีตัวเหล็กเข็มกลัด แล้วก็มีตัวด้านหลังของเข็มกลัด แล้วก็มีรูป แล้วก็เป็นฟิล์มนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะมาใส่ตัว เหล็กลงไปก่อนนะครับ ก็เหล็กก็จะเป็นลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์มาตรฐาน 5.8 นะครับ ก็ใส่เหล็กลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่รูปที่เราต้องการได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปครอบครัว รูป โลโก้ รูปกลุ่ม รูปทีมอะไรก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ก็ใส่รูปลงไปนะครับ ตาม mark นี้นะครับ ได้ center นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ทับด้วยฟิล์มนะครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับ หลังจากใส่ฟิล์มลงไปแล้วนะครับ เราก็ดันไปที่ฝั่งซ้ายนะครับ ดันไปสุดเลยนะครับ ปั๊บก็จะดันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ รูปก็จะเข้าไปอยู่ในพิมพ์แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการใส่ด้านหลังของเข็มกลัดนะครับ ก็จะมีสองด้านนะครับใส่ให้ถูกด้วยนะครับ ใส่เอาด้านเข็มกลัดลงข้างล่างนะครับ ก็ให้อยู่ในจุดเดียวกับ center ของรูปนะครับ ก็ดันกลับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งครับ ปั๊บนะครับ แล้วก็จะได้เข็มกลัดที่เราต้องการออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก ติชมได้หรือว่าสนใจก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ